Land hits on enemy players using the Grapple Blade เพื่อนๆจะต้องใช้ Grapple Blade ตีศัตรูทั้งหมด 25 ครั้ง Grapple Blade เนี่ยเป็นอาวุธที่เราสามารถหาได้จากการเปิดกล่องทองหรือว่าเจอ drop ตามพื้นนะคะ แต่ว่าเอาชัวร์เนี่ยเพื่อนๆไปที่อุโมงค์ที่อยู่ด้านบนของเมือง เฮลซี่นะคะ Hazy Hillside ค่ะ ในอุโมงค์นี้จะมี NPC อยู่ 1 ตัวที่ขายวาร์ปแล้วก็ขาย Grapple Blade ด้วย ถ้าเดินมาถึงอุโมงค์เนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์จุดๆๆขึ้นนะคะ ก็ให้เข้าไปหาน้องได้เลย น้องอยู่ด้านบนของทางพวกนี้ค่ะ จะเรียกว่าอะไรดี นั่นแหละค่ะ อยู่บนทางเดินเป็นชั้น2นะคะ น้องโฮปนะคะ นี่คุยแล้วก็ซื้อ Grapple Blade ได้เลย ราคา 400 นะคะ 400 เลย ถ้าเกิดว่าซื้อปุ๊บ แล้วก็ไปยิงตายปั๊บ ก็อาจจะแบบว่าใช้เงินทำ quest นี้แพงนิดนึง แล้วเวลาใช้งานใช้ยังไงนะคะ การทำ quest เนี่ยเพื่อนๆสามารถทำได้2แบบ 1 ก็คือใช้การแบบปักจุดให้มันพุ่งเข้าไปที่ศัตรูอะค่ะ ดึงเราเข้าไปหาศัตรู หรือตีเฉยๆนะคะ ตีเฉยๆเนี่ยก็นับเป็น1ที ถ้าเกิดว่าเราใช้ Grapple Blade ดึงแล้วก็เข้าไปโดนศัตรูเนี่ย อันนี้ก็นับเหมือนกันนะคะ สรุปว่าจะตีด้วยวิธีไหนก็ได้ แต่ว่าจะต้องทำให้ได้ทั้งหมด 25 ครั้งนะคะ ถ้าศัตรูล้มแล้วเนี่ยก็สามารถไปซ้ำด้วย Grapple Blade ต่อได้นะคะ เพื่อเก็บไอ้ quest นี้ค่ะ ถ้าเจอที่บอทมันก็จะง่ายๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราสามารถดึงตัวเข้าไปหาเขาแล้วก็ใช้ Grapple Blade ฟันต่อได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดแบบว่ามี 4 คนเนี่ยอาจจะพอเลยนะคะสำหรับ quest นี้ดึงก่อน 1 ที 10 หน่วยนะคะ แล้วก็เข้าไปตีได้เลย